งาน Asian American Expo นะคะ จัดขึ้นในช่วงทุกๆ ปีของเทศกาลวันตรุษจีนที่อเมริกานี้ค่ะ โดยงานครั้งนี้นะคะจัดที่ Pomona Fairplex เมืองแคลิฟอร์เนียค่ะ โดยมีbusiness ของชาว Asian American นะคะ ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ โดยครั้งนี้นะคะ Pechanga Resort Casino ก็ได้มาจัดงานเปิดบูธที่นี่ด้วยค่ะ ค่ะในช่วงตรุษจีนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ Pechanga Resort Casino เรามีโปรโมชั่นจับฉลากรางวัล และเงินสดและ Easy Play รวมมูลค่าถึง สองแสน เหรียญค่ะ ในทุกๆวันศุกร์ของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ระหว่างเวลาบ่าย สอง ถึง สี่ ทุ่มนะคะ ลูกค้าสามารถเล่นในเครื่อง slot machine แล้วก็เล่นไพ่ที่โต๊ะนะคะ โดยจะได้ earn entries นะคะในเวลา สี่ ทุ่มเราจะมีการจับรางวัลนั้นในทุกๆวันศุกร์และรวมจากและรวมจากนั้นนี้แล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นที่ทุกๆวันอังคารของเดือนนะคะ ลูกค้าสามารถนำบัตรเนี่ยมา swipe the card นะคะ แล้วก็ earn easy play เรามีรางวัลมากถึง ห้าพัน เหรียญเลยค่ะ เราจะมีประเพณีการจุดประทัดและเชิดสิงโตนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ เริ่มเวลาบ่ายสามโมงค่ะ เชิญลูกค้าทุกท่านเข้ามาชมการแสดงได้แล้วก็อย่าลืมรับประทานอาหารที่ Pechanga ด้วยนะคะ เรามีอาหาร Asian มากมาย จากร้าน Blazing Noodle Bamboo และก็ Umi Sushi ค่ะ Pechanga Resort Casino จะมีการจัดคอนเสิร์ตของ The Winner ค่ะ เป็นกรุ๊ปของชาวฮ่องกงเอ่อเป็น pop music ค่ะ โดยวันที่จัดเนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันเสาร์ค่ะ ในเวลา สอง ทุ่ม ถ้าลูกค้ามีoffer หรือว่ามีบัตรออยากจะซื้อบัตรนะคะ ก็เชิญซื้อบัตรได้ที่ Pechanga เว็บไซต์ค่ะในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าเป็นการอำลาครั้งสุดท้ายของวงนี้มีถึง ห้าสิบ ปีค่ะ Anniversary
Sha-la-la in the sunshine，怕大夢咪怕烏龍，一於追趕跑跳碰，為你唱過多少的歌，今天的你又似當年。
เนื่องในวันตรุษจีนปีนี้ Pechanga Resort Casino ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านและครอบครัว มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองในเทศกาลปีมังกรนี้ค่ะ
All of us at Pechanga Resort Casino wish everyone a happy Lunar New Year and have an amazing Year of the Dragon.